ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็บอกว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่พวกเขากำลังดำเนินการนั้นก็คือมีความชัดเจนว่าไม่ต้องการให้ทางด้านกองทัพทหารเมียนมานั้นเนี่ยเข้าไปปฏิบัติการ
ซึ่งทางการเมียนมาเนี่ยมีการประสานมาอย่างฝั่งไทย ขอนำเครื่องบินจากกรุงย่างกุ้งไปลงที่อำเภอแม่สอด
ตรงนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยในทางการทูตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศใดเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ว่าเป็นเอกสารประเภทไหนนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเอกสารทางความลับราชการของเขา
แต่ไปดูถึงความเคลื่อนไหวในบริเวณพื้นที่เมียวดีหน่อยค่ะ
ครับคือล่าสุดนั้นเนี่ยครับมีการรายงานข่าวว่าพโดซอตอนีนะครับซึ่งเป็นโฆษกสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่าเราเรียกกันสั้นๆว่ากะเหรี่ยง KNU เนี่ยครับก็ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ในเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงตรงข้ามที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากว่ากองกำลังผสมเนี่ยที่นำโดยกองทัพปลดปล่อยชาติกะเหรี่ยงนั้นเนี่ยครับยึดฐานทหารเนี่ยของทหารเมียนมาได้3ฐานและฐานบัญชาการมีการมอบตัวซึ่งกองกำลังผสมการควบคุมของเมืองเมียวดีเนี่ยอีก90นะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ยังมีที่ฐานที่ค้างอยู่เนี่ยครับก็คือฐาน275ฐาน44รวมทั้งฐานในเมืองที่พยายามจะเข้ายึดนะครับทีนี้เนี่ยครับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็บอกว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่พวกเขากำลังดำเนินการนั้นก็คือมีความชัดเจนว่าไม่ต้องการให้ทางด้านกองทัพทหารเมียนมานั้นเนี่ยเข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่ของเขตอิทธิพลของกะเหรี่ยง KNU นะครับเมื่อถามถึงว่าแล้วอนาคตของเมียวดีจะเป็นอย่างไรโฆษกรายนี้ก็บอกว่าแน่นอนก็คงเหมือนเมืองอื่นๆคือ ที่ผ่านมานั้นเนี่ยหลังจากที่มีการสู้รบกันแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกองทัพทหารเมียนมานั้นจะเข้ามาปูพรมทิ้งระเบิดทำลายทั้งหมดทำลายทั้งเมืองไม่สนใจประชาชนทุกคนกังวลว่าจะเป็นแบบนั้นหากส่งเชลยออกมาเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมาถล่มเมืองดังนั้นเนี่ยเราจึงหลีกเลี่ยงไม่อยู่ในเมืองนะครับแล้วก็ขอแจ้งเตือนทุกคนให้ระวังว่าเดี๋ยวกองทัพเมียนมานั้นเนี่ยจะมาดำเนินการในการที่จะถล่มนะครับนอกจากนี้เนี่ยครับเมื่อถามว่าแล้วกะเหรี่ยง KNU นั้นต้องการบอกอะไรกับสังคมนานาชาติหรือไม่นายพโดซอตอนีนั้นก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนโยบายของกะเหรี่ยง KNU คือยืนเคียงข้างประชาชนและปฏิเสธการรัฐประหารและต้องการเอากองทัพของเมียนมานั้นออกไปจากพื้นที่นะครับนั่นคือสิ่งที่พวกเขากำลังมีเป้าหมายในการดำเนินการนะครับในขณะที่ทางด้านสำนักข่าวของในเมียนมานั้นเนี่ยก็มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องบินสายการบินแห่งชาติเมียนมานะครับของทางด้านรัฐบาลเมียนมานั้นส่งไปรับกล่องบรรจุธนบัตรจากธนาคารของเมียวดีผ่านสนามบินแม่สอดโดยบอกว่าเครื่องบินลำดังกล่าวเดินทางถึงสนามบินนานาชาติแม่สอดนั้นเนี่ยตอน 20:30 น.ในวันที่ 7 เมษายนแต่ว่านี่เป็นแค่การรายงานข่าวนะครับทีนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเวลาที่เกิดขึ้นนั้นขณะนี้เนี่ยกลุ่มต่อต้าน ก็ มีการเจรจานะครับเพื่อที่จะดำเนินการพูดคุยกับทางด้านกลุ่มทหารของเมียนมาแต่อย่างที่บอกครับว่าความ กังวลนั้นเนี่ยครับของกะเหรี่ยง KNU ก็คือเมื่อส่งมอบตัวเฉลยโดยเฉพาะที่เป็นทหารเนี่ยให้กับรัฐบาลทหารเมียนมาหมดแล้วนั้นก็กลัวว่ารัฐบาลทหารเมียนมานั้นจะใช้เครื่องบินรบเนี่ยมาปูพรมถล่มระเบิดเนี่ยเข้าไปใส่เมืองดังนั้นการส่งมอบตัวทหารเนี่ยก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าย้อนกลับไปที่เมืองเมียวดีซึ่งถือเป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับทางยุทธวิธีการรบเนี่ยก็เป็นไปในลักษณะการชิงเมืองซึ่งมีนัยยะทางด้านสงครามและเรื่องของการค้าผลประโยชน์ปนๆกันอยู่เนื่องจากเมืองดังกล่าวนั้นเป็นศูนย์กลางทางการค้าที่ตั้งของธุรกิจสีเทาจากจีนเข้ามาปักหลักสร้างอาณาจักรรวมถึงการลงทุนสร้างหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาในพื้นที่เนี่ยอย่างมากมายทำให้มีเม็ดเงินเนี่ยหมุนเวียนอยู่ในนี้จำนวนไม่น้อยทหารเมียนมาจึงพยายามที่จะปกป้องเมืองเมียวดีเอาไว้นะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยหม่องชิดตูอดีตแกนนำกองกำลังพิทักษ์ชายแดนก็ถอนตัวจากรัฐบาลทหารเมียนมาแต่ตอนนี้ตั้งตัวเป็นคนกลางดูแลไม่ให้เมืองเมียวดีนั้นเป็นสนามรบเนื่องจากว่ากลุ่มของหม่องชิดตูนั้นมีผลประโยชน์ทางด้านการค้าในเมืองเมียวดีขณะเดียวกันนั้นผลประโยชน์ของจีนก็ให้หม่องชิดตูนั้นดูแลด้วยนะครับทีนี้ถามว่าแล้วมันจะส่งผลกระทบกับคนไทยอย่างไรนะครับส่งผลกระทบหรือไม่อย่างไรนั้นก็คือเรื่องเมืองเมียวดีนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นเมืองที่รับสินค้าจากฝั่งไทยจำนวนมากผู้ประกอบการไทยนั้นขายกับเมียนมามาหลายสิบปีก็จะเกิดความระส่ำระสายพอสมควรแต่ปัจจุบันก็ยังเห็นว่ามีการเปิดทำมาค้าขายอยู่เป็นปกติเพราะหม่องชิดตูเป็นผู้ดูแลและประสานงานเพื่อไม่ให้เกิดการสู้รบที่หนักไปกว่าที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในณขณะนี้ครับ
นอกจากนี้เนี่ยทางด้านของสื่อออนไลน์ในเมียนมานะคะมีการรายงานแล้วก็ค่อนข้างตรงกันตั้งแต่ช่วงคืนวันที่ 7 เมษายนเขามีการระบุว่ามีสายการบินแห่งชาติเมียนมาเดินทางไปลงที่ท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดจังหวัดตากซึ่งอยู่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาแล้วก็ติดกับเมียวดีในการรับทหารเมียนมาและก็ครอบครัวที่อาจจะมีประเด็นเรื่องของการต้องการที่จะมีการถอยรถออกมาเนี่ยกลับมาที่ยังฝั่งไทยแล้วก็มีการรายงานเพิ่มเติมค่ะว่ามีทหารชั้นสัญญาบัตรและก็นายประทวนหลายร้อยคนซึ่งทางการเมียนมาเนี่ยมีการประสานมาอย่างฝั่งไทยขอนำเครื่องบินจากกรุงย่างกุ้งไปลงที่อำเภอแม่สอดเพื่อรับทั้งหมดเนี่ยกลับไปที่กรุงย่างกุ้งแต่ว่าในรายงานเนี่ยไม่ได้มีบอกนะคะว่าคนที่เดินทางเนี่ยลงไปที่เมืองย่างกุ้งจริงหรือไม่อย่างไรแล้วก็ณวันนี้เองเนี่ยสถานการณ์สู้รบที่จังหวัดเมียวดีนั้นยังคงต้องคอยติดตามสถานการณ์เพิ่มเติมด้วยค่ะ
ครับนะครับซึ่งทางด้านของ ผู้บัญชาการกองกำลังอีกหน่วยหนึ่งที่
ค่ะ
ครับ
เขารบอยู่กับทางการทหารของเมียนมาเนี่ยก็บอกว่าไม่เห็นด้วยไม่เหมาะสมเลยที่ทางการเมียนมาขออนุญาตผ่านรัฐบาลไทยในการใช้เครื่องบินไปรับเฉลยศึกหรือทหารเมียนมาคือเขาบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะมีการ เขาเรียกว่าอะไรนะยึดคืนพื้นที่แล้วก็
ค่ะ
ครับ
เกิดความรุนแรงอ่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องของภายในของทางเขา
สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น
ว่าของเขาไปทีนี้กลับเข้ามาในประเทศไทยครับคุณธนวัฒน์สิริกุลรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ให้ข้อมูลแล้วก็ชี้แจงหลายเรื่องมากเลยนะครับเอาไปไล่เรียงกันทีละเรื่องทีละเรื่อง
ครับ ครับ
คุณธนวัฒน์บอกเลยบอกว่าภารกิจหลักของรัฐบาลคือการดูแลผลประโยชน์ของประเทศชาติและคนไทยเป็นหลักถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดการดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนและความมั่นคงปลอดภัยของพี่น้องชาวไทยเป็นสิ่งที่รัฐบาลและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงของไทยให้ความสำคัญอย่างยิ่งทีนี้พูดไปถึงการอนุมัติเที่ยวบินของเมียนมาที่ลงจอดที่ท่าอากาศยานแม่สอดเนี่ยมันก็มีหลายประเด็นคือคุณธนวัฒน์เนี่ยไล่เลียงก่อนบอกว่าได้รับคำขอจากสถานเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยตั้งแต่เย็นวันเสาร์ก็คือ6 เมษายนที่ผ่านมา
ครับ
ว่าขออนุมัติ3เที่ยวบินระหว่างวันที่7 8 9 เมษายนเพื่อจะบินขนส่งผู้โดยสารและสิ่งของหลังจากที่ได้รับคำขอก็มีการตัดสินใจในระดับรัฐบาลด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรมก็ที่ผ่านมาประเทศไทยให้ความช่วยเหลือไม่เลือกปฏิบัติซึ่งหน่วยงานความมั่นคงมีการบริหารจัดการอย่างชัดเจนโดยไม่อนุญาตให้นำอาวุธจากฝ่ายใดๆเข้ามาในประเทศไทยทีนี้พอถามว่าการขออนุญาตลงจอดถูกต้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่คุณธนวัฒน์ก็บอกว่าตามธรรมเนียมปฏิบัติก็จะมีการแลกเปลี่ยนบันทึกทางการทูตระหว่างกันและกันมีการอนุมัติกันไปก็เป็นเรื่องปกติที่เราทำกันอยู่กับประเทศเพื่อนบ้านเป็นที่รู้กันดีว่าเราอยู่ร่วมกันมานานต้องคำนึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเมื่อจำเป็นเร่งด่วนเราเห็นแล้วว่าเขามีเหตุที่ขอมาและอยู่ในวิสัยที่สามารถอนุมัติได้ก็คิดว่าปกติและถ้าเกิดเป็นเราล่ะเราขอความร่วมมือจากประเทศชายแดนเพื่อนบ้านเช่นนี้เราก็คงคาดหวังว่าเขาจะพิจารณาด้วยดีเช่นกันอันนี้ตอบปัญหาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องการขออนุมัติก่อนทีนี้มันก็ยังมีการถามต่ออีกว่าถ้ายังมีความกังวลล่ะว่าถ้าทางเมียนมาขนย้ายสิ่งของออกไปแล้วหลายคนเขาคาดว่าโอ้ยเดี๋ยวจะมีการเอาคืนชนกลุ่มน้อยจนอาจจะเกิดผลกระทบกับฝั่งไทยคุณธนวัฒน์บอกตนในฐานะรองโฆษกกระทรวงอาจจะตอบไม่ได้เพราะเป็นเรื่องการคาดหวังไม่ใช่การคาดการไปล่วงหน้าและไม่ใช่หน้าที่ของตนที่จะตอบ พอถามย้ำอีกว่าจะมีความรุนแรงหรือไม่เพราะมีกระแสข่าวว่าจะมีการปูพรมน่านฟ้ากระทรวงการต่างประเทศมีแนวทางดูแลคนชายแดนอย่างไรคุณธนวัฒน์บอกว่าฝ่ายความมั่นคงของเรามีแนวปฏิบัติที่ชัดเจนความจำเป็นเร่งด่วนที่สุดก็คือผลประโยชน์ของประเทศไทยและความอยู่รอดปลอดภัยของพี่น้องชาวไทยเราก็มีแนวปฏิบัติของเรานะครับส่วนเรื่องนี้จะเป็นอุปสรรคต่อโครงการระเบียงมนุษยธรรมหรือไม่ ท่านรองโฆษกก็บอกว่าก็คงมีข้อคำถามมากขึ้นแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างประเมินสถานการณ์เรื่องการกำหนดนโยบายหรือแนวทางปฏิบัติต่างๆก็ต้องประเมินสถานการณ์ว่าจะเกิดผลกระทบขึ้นมากน้อยเพียงใดและจะดำเนินการต่อไปอย่างไรเป็นหน้าที่ผู้บริหารระดับสูงที่จะพูดคุยกันเรื่องแผนอพยพก็บอกว่าวันนี้แหละครับวันนี้จะมีการประเมินสถานการณ์ว่าจะไปแนวทางไหนเชื่อว่าฝ่ายความมั่นคงมีแผนอยู่แล้วส่วนไทยจะปรับบทบาทเข้าไปดูแลโดยไม่ผิดหลักการแทรกแซงได้อย่างไรท่านรองบอกว่าตอนนี้เราดูแลเรื่องมนุษยธรรมมีผู้ได้รับผลกระทบจริงจังเรื่องอนาคตก็พูดคุยกันอีกทีความเข้าใจกับชาติอื่นในอาเซียนก็คิดว่าจุดยืนของไทยค่อนข้างชัดเจนว่ามีคำขอเข้ามาเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนเป็นเรื่องมนุษยธรรมค่อนข้างจะเป็นเรื่องปกติเพราะเราอยู่กับประเทศเพื่อนบ้านแลกเปลี่ยนกันอยู่แล้วส่วนเรื่องของการแน่ใจว่าไม่มีการยักย้ายถ่ายเทอาวุธใช่หรือไม่อันนี้จริงๆไม่ควรจะถามเลยนะ
ครับ อืม
คือเขาออกแถลงการแถลงแล้วแถลงอีกอ่ะแต่เมื่อถามท่านรองโฆษกก็บอกว่าเชื่อมั่นว่า มีการปฏิบัติตามแนวปฏิบัติของเราคือของไทยอย่างเคร่งครัดเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญการติดต่อทางการทูตเป็นเรื่องที่เราทำประจำอยู่แล้วถ้ามีการลักลอบดำเนินการฝ่ายเราเองก็ต้องติดตามและตรวจสอบอย่างใกล้ชิดดำเนินการตามสิ่งที่เกิดขึ้นตามข้อมูลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีนี้ผู้สื่อข่าวบอกนี่เป็นครั้งที่2แล้วนะที่มีเที่ยวบินต่างชาติเข้ามาสนามบินแม่สอดเมื่อต้นปีก็มีเที่ยวบินจีนมาขนคนจีนทำให้ประชาชนมองว่ารัฐบาลทำอะไรพละการดังนั้นจะต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบก่อนหรือเปล่าว่าจะมีปฏิบัติการแบบนี้คุณธนวัฒน์ตอบสั้นๆว่าคงต้องมีการหารือกันผมไม่อยู่ในวิสัยที่จะตอบได้คือผมว่าแกก็ตอบชัดเจนมากเลยนะ
ครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าจะชัดกว่านี้เนี่ยนะคะหลายคนก็รอคำตอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศวันนี้คุณปานปรีเนี่ยให้สัมภาษณ์นะหลายประเด็นแล้วก็ไขข้อข้องใจหลายประเด็นนะคะอย่างเช่นกรณีแรกถามว่าเครื่องบินของเมียนมาเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดเนี่ยเราก็จะ
มาลงจอดที่สนามบินแม่สอด
ไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบ
สรุปแล้วมีการทำเรื่องแจ้งมา
ได้ว่าเป็นเอกสารประเภทไหนนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเอกสารทางความลับราชการของเขาซึ่งเราก็ตอบรับนะครับในเรื่องของมนุษยธรรมครั้งแรกเขาขอมา3ครั้งขอบินมา3ครั้งเพราะว่าคาดว่าน่าจะมีประชาชนชาวเมียนมาเนี่ยข้ามชายแดนมาเยอะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่มีเข้าใจเองนะครับว่า
ก่อนหน้านี้จริงหรือไม่อย่างไรค่ะ
อาจจะมีการเจรจากันระหว่างกลุ่มที่ต่อสู้กันอยู่ ในพื้นที่ตรงเมียนมาเนี่ยอาจจะมีการตกลงกันได้นะครับก็เลยทำให้ข้าราชการที่ควรจะต้องข้ามมาแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้ข้ามมา
คุณปราณปรีก็ยืนยันชัดเจนนะคะว่าครั้งแรกทางการเมียนมาเนี่ยขอบินมาทั้งหมด
ซึ่งเราก็ตอ บรับนะครับในเรื่องของมนุษยธรรม ครั้งแรกก็ขอมา3 ครั้งขอบินมา3 ครั้งเพราะว่า
3 ครั้งนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีการเจรจากัน
คาดว่าน่าจะมีประชาชนชาวเมียนมาเนี่ยข้ามชายแดน
อีกประเด็นเรื่องหนึ่งคือเครื่องบินที่ได้มีการประชาสัมพันธ์หรือมีการพูดกันออกไปเนี่ยหลายคนก็มองว่าเอ๊ะเป็นการขนอะไรกันแน่ขนอะไรกลับไปกลับมาลองฟังคำตอบจากคุณปราณปรีหน่อยค่ะ
เรื่องการขนนี่ก็เป็นเรื่องเอกสารราชการนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ย เราก็คาดว่าจะมีประชาชนชาวเมียนมาเนี่ยเดินทางเข้ามาด้วยนะครับอาจจะเป็นข้าราชการซึ่งเรื่องการขนนี่ก็เป็นเรื่องเอกสารราชการนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเราก็คาดว่าจะมีประชาชนชาวเมียนมาเนี่ยเดินทางเข้ามาด้วยนะครับอาจจะเป็นข้าราชการซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อเขา สามารถจะเจรจากันได้เนี่ยข้าราชการที่จะเดินทางเข้ามานี่ก็ไม่ได้เข้ามามันก็เหลือแต่เอกสารของราชการตรงนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยในทางการทูตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศใดเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ว่าเป็นเอกสารประเภทไหนนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเอกสารทางความลับราชการของเขาแล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ได้ผ่านชายแดนมาเรียบร้อยแล้วซึ่งก็จะมีการตรวจสอบที่ชายแดนก่อนที่จะสินค้าเหล่านั้นเนี่ยจะเดินทางมาสู่สนามบินที่แม่สอดหนึ่งไม่มีอาวุธสองไม่มีกำลังพลไม่มีทหารแล้วก็ชาวเมียนมาที่เดิมจะเดินทางเข้ามาเนี่ยก็ขอยกเลิกไปไม่ได้เดินทางเข้ามาเพราะฉะนั้นก็เหลือแต่เพียงแต่เอกสารทางราชการที่ส่งกลับไปครับ
คุณปราณปรีย้ำชัดเจนนะคะว่าไม่มีอาวุธไม่มีกำลังพลไม่มีทหาร
เรื่องการขนนี่ก็เป็นเรื่องเอกสารราชการนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ย
แล้วก็มีเพียงแค่เอกสารราชการที่ส่งกลับไปเท่านั้นแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีรายงานจากศูนย์ข้อมูลกะเหรี่ยง
เราก็คาดว่าจะมีประชาชนชาวเมียนมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยในทางการทูตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบ
มีการรายงานว่ามีการอ้างแหล่งข่าวจากสาขาของธนาคารเมียนมา Economic Bank
ได้ว่าเป็นเอกสารประเภทไหนนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเอกสาร
ในเมืองเมียวดี บอกว่าเที่ยวบินแรกของรัฐบาลทหารเนี่ยมีการขนเงินจากสาขาของธนาคาร
ทางความลับราชการของเขา แล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ได้ผ่านชายแดนมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็สาขาของธนาคารเอกชนอื่นๆในเมืองเมียวดีขนเงินออกมานอกจากนี้ผู้บริหารธนาคารเมียนมา
ซึ่งก็จะมีการตรวจสอบ ก่อนที่ สินค้าเหล่านั้นเนี่ยจะเดินทาง มาสู่สนามบิน
Economic Bank ก็ยังมีขนเงินเนี่ยผ่านทางด้านของสะพานมิตรภาพแห่งที่
ที่
2 ที่เชื่อมระหว่างเมียวดีแล้วก็แม่สอดด้วย ประเด็นเรื่องนี้เรื่องของการรายงานว่าเครื่องบินลำดังกล่าวเนี่ยมีการขนเงินมานั้นจริงเท็จอย่างไรค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ